พิธีดังนี้ กำลังตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน
และสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัดนี้พร้อมแล้ว
ท่องเที่ยวต่างๆ อีกทั้งสถานที่บางแห่งประธานในพิธี ด้วยในด้วยระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า
ภัยจังหวัด ท่านผู้บังคับบัญชา ท่าน
และการปฏิบัติงานของตำรวจ ตำรวจภูธรสุพรรณบุรี กำลังสมาชิกอาสารักษาดินแดน
มาก ก็ย่อมจะหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันรณรงค์